ปัจจุบันเทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทกับชีวิตมนุษย์ แม้กระทั่งการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติก็เช่นกัน จำเป็นต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ซึ่งกรมได้ตั้งเป้าหมายในการปรับปรุงและพัฒนาพิพิธภัณฑ์ ห้า ประการหลักๆด้วยกันคือ หนึ่ง โบราณวัตถุต้องปลอดภัย ไม่ขึ้นสนิม ไม่มีความชื้น ใช้ไฟจัดแสดงที่เป็นไฟเฉพาะ สอง เป็นอารยสถาปัตย์ คนด้อยพิการ ผู้ด้อยโอกาส คนพิการเข้าถึงได้ สาม มีระบบปรับอากาศและเครื่องอำนวยความสะดวก เพื่อความสะดวกสบายในการเข้าชม สี่ ความรู้เรื่องวิชาการต้องถูกต้องแม่นยำ แล้วก็เข้าใจง่าย ข้อที่ห้าก็คือนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการจัดแสดงอย่างเหมาะสม แล้วนโยบายสำคัญของกรมศิลปากรก็คือเปลี่ยนพิพิธภัณฑ์ที่เคยเป็นเพียงแค่แหล่งเรียนรู้ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทางวัฒนธรรม ต่อยอดไปยังงานด้านอื่นๆ เป็นจุดกำเนิดของของที่ระลึกทางศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็สร้างรายได้สู่ประเทศ
สำหรับประเทศไทยนะคะ เรามีวันสำคัญวันหนึ่ง ก็คือวันพิพิธภัณฑ์ไทยค่ะ ทุกปีจะตรงกับวันที่ สิบเก้า กันยายนนะคะ สำหรับปีนี้นั้นไอเดียหรือว่าแนวคิดพิพิธภัณฑ์ควรคำนึงว่าเราจะปรับตัวอย่างไร อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเทคโนโลยี เราไม่พูดเรื่องดิจิทัลไม่ได้แล้ว ทุกวันนี้ดิจิทัลเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเทคโนโลยีเนี่ยพัฒนาไปเรื่อยๆ ทุกปีเปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆ แล้วพิพิธภัณฑ์เราจะเดินตามและใช้ประโยชน์ เอาเทคโนโลยีมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เพื่อให้ตรงตามความนิยม ของกลุ่มเป้าหมาย ของผู้ใหญ่ทุกวันนี้ประชาชนนิยมเรื่องอะไร กิจกรรมก็จะต้องถูกออกแบบให้สอดคล้องกับความสนใจของเขา เยาวชนเขานิยมอะไร เราต้องออกแบบวิธีการสื่อสารให้สอดรับกับความนิยม หรือความสนใจของเยาวชน
พิพิธภัณฑ์ของอพวชเองอะค่ะก็จะครอบคลุมเนื้อหาที่หลากหลาย เตรียมความพร้อมของคนไทยสู่อนาคตนะคะ โดยใช้ความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรม
มิวเซียมสยามเป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้นะคะ โดยเราใช้แนวคิดแบบ Play and Learn แล้วก็สร้างสรรค์กระบวนการการทำนิทรรศการแบบ Discovery Museum ค่ะ เราใช้แนวคิดที่เรียกว่า Discovering History Discovering You ค่ะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปราจีนบุรีเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติประจำภูมิภาคตะวันออกนะคะ เรามุ่งเน้นในการนำเสนอประวัติศาสตร์โบราณคดีในภูมิภาคตะวันออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือวัฒนธรรมทวาราวดี
พิพิธภัณฑ์ผ้านะคะ เปิดทำการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เป็นที่จัดเก็บแล้วก็จัดแสดงฉลองพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะสำหรับท่านที่มาชมพิพิธภัณฑ์ผ้านะคะ ก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายแบบไทยนะคะ ทั้งในสมัยโบราณนะคะ แล้วก็ในสมัยปัจจุบัน แล้วก็รวมไปถึงนะคะ ความรู้เกี่ยวกับแฟชั่นการแต่งกายแบบตะวันตกด้วยค่ะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุพรรณบุรีค่ะ เรามีการจัดแสดงนะคะ เป็นเรื่องราวของพัฒนาการของจังหวัดสุพรรณบุรี ในเรื่องของประวัติศาสตร์ โบราณคดี มานุษยวิทยา กลุ่มชาติพันธุ์นะคะ วรรณกรรม ประเพณีต่างๆ รวมถึงเรื่องของสุพรรณในวันนี้ค่ะ
สำหรับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครคีรีของเราแล้ว เป็นพระราชวัง ปัจจุบันเราจัดแสดงโบราณวัตถุศิลปวัตถุนะคะ ที่เกี่ยวเนื่องกับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะคะ ในช่วงปลายปีนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเรื่องของเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้หรือว่า Sci-Film แล้วก็งาน Night at the Museum ซึ่งเราจัดอย่างต่อเนื่องทุกๆปีนะคะ ใครว่าดาวกลางวันมองไม่เห็น คุณดูได้ที่ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพค่ะ
ภายในพิพิธภัณฑ์และหอจดหมายเหตุของเราเนี่ยก็จะเก็บเรื่องราวสภากาชาดไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ พวกเรายินดีให้คำแนะนำต่างๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และความเป็นมาของสภากาชาดไทยค่ะ
ในส่วนของพิพิธภัณฑ์มานุษยวิทยาวัฒนธรรมของเรานะคะ ก็จัดแสดงเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์ ความหลากหลายของคนกลุ่มต่างๆเนี่ยในประเทศไทย ซึ่งมีถึง เจ็ดสิบ กว่ากลุ่มด้วยกันนะคะ ที่มีภาษาและวัฒนธรรมที่ต่างกันค่ะ
เรื่องราวในพิพิธภัณฑ์อู่เรือหลวงเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ ปีพรรษานั้นก็จะมีเรื่องที่ เฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เกี่ยวกับพระอัจฉริยภาพหรือว่าพระปรีชาสามารถในเรื่องของนาวาสถาปัตย์หรือการออกแบบเรือ
พิพิธภัณฑ์ตำรวจวังปารุสกวันเนี่ยนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ประวัติศาสตร์ของตำรวจตั้งแต่ยุคก่อตั้งนะครับ มาจนถึงภารกิจหน้าที่ของหน่วยงานตำรวจในปัจจุบันด้วยครับ
บูธนิทรรศการของทางพิพิธภัณฑ์ศิริราชที่นำมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ พิพิธภัณฑ์ไทยไร้รูป เรานำเรื่องของกลิ่นของสมุนไพรก็รวมถึงสำคัญทางการแพทย์เราก็ได้มีการนำชิ้นเนื้อของร่างอาจารย์ใหญ่อะค่ะในส่วนของโซนของโพรงจมูกส่วนหน้านะคะอยากจะเชิญชวนทุกคนมาชมพิพิธภัณฑ์ศิริราชเพราะว่าพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยไปเรียนรู้เรื่องของสุขภาพร่างกายมนุษย์กันที่พิพิธภัณฑ์ของเราค่ะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์นะครับก็จะเป็นส่วนของการจัดแสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงยุคปัจจุบัน เรายังเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ เป็นส่วนที่มีพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอยู่ร่วมกันกับโบราณสถาน
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกาญจนาภิเษกก่อตั้งเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ทางด้านชาติพันธุ์วิทยา รวบรวมเรื่องราวของคนในประเทศไทยค่ะ
ครับสำหรับพิพิธภัณฑ์ของกรมธนารักษ์ของเรานะครับ ก็จัดทำขึ้นมาครับตามภารกิจของกรมธนารักษ์ของเรานะครับ เพื่อเป็นการสร้างพื้นที่ในการเรียนรู้ทั้งประวัติศาสตร์ของไทย รวมไปถึงประวัติศาสตร์ของพื้นที่วัฒนธรรมชุมชนด้วยครับสำหรับเหรียญกษาปณ์ที่เราจัดแสดงครับก็มีเหรียญโบราณเหรียญของไทยตั้งแต่เงินพดด้วงมาจนมาถึงรัชกาลปัจจุบันและคือรัชกาลที่สิบครับ
ที่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดสำโรงเราก็มีของใช้ที่เป็นของใช้ในอดีตของชาวนานะคะ เช่นเครื่องสีฝัดนะคะ เป็นครกนะคะ แล้วก็ยังมีผ้าดำมะเกลือค่ะ
พิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ เป็นสถานที่รวบรวมจัดเก็บสิ่งของนะคะ เกี่ยวกับกีฬา อาทิเช่นเหรียญรางวัล โล่รางวัล เสื้อสามารถต่างๆ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ภายในพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ ได้เก็บรวบรวมสิ่งของพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ค่ะก็มีสิ่งที่น่าดูเยอะมากค่ะ ตอนแรกหนูคิดว่าจะเดินมาแล้วจะเบื่อแต่ว่าไม่เบื่อเลย แล้วก็บูธตรงนี้ก็คือแบบมี เอ ไอ ให้เล่นด้วยสนุกมากเลยค่ะ มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์กันเยอะๆนะคะ
เชิญชวนค่ะ ขอให้คนไทยเข้ามาใช้พิพิธภัณฑ์ให้เป็นประโยชน์ในชีวิตตัวเองค่ะ